อีกอย่างหนึ่ง เมื่อวานนี้มีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งส่งภาพพระสมเด็จปากน้ำพระผงของขวัญวัดปากน้ำมาถามผมว่าแท้ไหม รุ่น1หรือรุ่น3ผมก็เลยถามกลับไปว่า รู้ไหมว่าสมเด็จปากน้ำเนี่ยสร้างเมื่อไหร่เขาก็พิมพ์ตอบมาบอกว่าสร้างในปี 2490 แล้วผมก็ถามว่าแล้วรู้ไหมว่า เป็นพระเนื้อผงเนี่ยสูตรการสร้างพระเนื้อผงของวัดปากน้ำ 2490 เนี่ยให้โรงงานทำหรือว่าทำกันเอง เขาก็บอกว่าเป็นพระที่ทำกันเองในวัด แล้วผมก็ถามต่อว่าอ่ะ ถ้าเป็นพระที่ทำเองในวัดแล้วรู้ไหมว่าหลวงพ่อสดเนี่ยท่านไปเรียนวิชาทำผงนะแล้วก็สร้างพระเนี่ยมาจากที่ไหน เพื่อนสมาชิกก็ตอบมาว่าไม่รู้ไม่รู้อ้าวเมื่อไม่รู้ผมก็เลยต้องให้การบ้านไปไงเพราะว่าการเรียนรู้ที่แท้จริงที่จะสนุกก็คือการ learning by doing เรียนรู้โดยการค้นคว้าโดยการลงมือทำคุณอยากรู้ไหมว่า หลวงพ่อสดวัดปากน้ำน่ะ นะ เรียนวิชาทำผงวิชาสร้างพระมาจากไหน หลวงพ่อสดวัดปากน้ำน่ะเป็นลูกศิษย์ของใคร ใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหมหลายๆคนไม่รู้นี่ เอาเป็นว่า สูตรการสร้างพระเนื้อผง พระผงของขวัญของวัดปากน้ำเนี่ย ก็จะคล้ายคลึงกับวัดไหน รู้ไหม ก็จะคล้ายคลึงกับทางวัดระฆังนั่นแหละครับเพราะอะไรเพราะหลวงพ่อสดนะครับกับหลวงพ่อ อะไรนะวัดช้างเหลือและ เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่อ้นวัดบางจาก แล้วหลวงปู่อ้นวัดบางจากเป็นใคร หลวงปู่อ้นวัดบางจากก็เป็นน้อง นะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี ใช่ไหมหลวงพ่อสดเนี่ยไปเรียนกรรมฐานกับหลวงปู่อ้นวัดบางจาก ใช่ไหมอันเนี้ย ถ้าเราไม่ค้นข้อมูลไม่ศึกษาเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเอ๊ะที่มาที่ไป เครือข่ายโครงข่ายของไอ การสร้างการความเป็นมามันเป็นยังไงเห็นไหม เกิดไม่ทันแต่เรียนรู้ได้มีแต่คนโง่เท่านั้นนะครับที่มันบอกว่าแล้วมึงเกิดทันเหรอมึงรู้ได้ยังไงใช่ไหม คนเป็นนักวิชาการคนที่เขาสนใจที่จะศึกษาไขว่คว้าหาข้อมูลเขาจะต้องค้นคว้าต้องหาแหล่งข้อมูลต้องหาแหล่งอ้างอิงต้องสืบค้นไม่ใช่มีปากแต่ว่าเหมือนตดเนี่ย ใช่ไหมเหมือนขี้อ่ะนะพูดอะไรออกมาแบบมันโสโครกใช่ไหมแล้วคิดอะไรเนี่ยคือความชั่วเนี่ยมันจะออกมาจาก3ช่องทางนะทางกายวาจาและทางใจทางใจนี่คือมโนมโนนี่ความคิดที่สกปรกความคิดที่ชั่วร้ายเนี่ยโอ้โห อิทังเมสัพพเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตราขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแต่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุข ใช่ไหม เปรตมันจะได้ไม่มาวุ่นวายกับเราเพราะเราต้องแผ่เมตตาให้มันแผ่เมตตาให้มัน เมื่อคืนนี้ผมก็มีอีกเรื่องหนึ่งนี่พระกุวัดเงินคลองเตยอันนี้เป็นหนังสือ สยามรัฐนะครับโดยอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์เขาได้เขียนเรื่องนี้เอาไว้นะครับ ก็นะมันก็ทำให้ผม เห็นไหมอย่างเงี้ยแล้วผมก็มีอย่างงี้ ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกว่าองค์นี้เนี่ยที่ไหนอย่างไรใช่ไหมพอเราได้ข้อมูลนี้มาแล้วเฮ้ย มันนะแล้วพอเรามาเรียนรู้ไงเรามาเรียนรู้ว่าพระสมเด็จวัดระฆัง95นะหลังตราแผ่นดินเป็นสารตั้งต้นเราก็มาดูเนื้อเฮ้ยพอมาดูเนื้อเนี่ย มันเก่ากว่า95นะครับมันกระบวนการผลิตการสร้างเนี่ยมันคล้ายๆกับสมเด็จอินโดจีนเนื้อหาเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับอินโดจีนนะครับเพราะมันมีความเก่าแต่จะเก่ากว่าอินโดจีนหรือเปล่าผมยังไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวเรามาเรื่องของพระกุวัดเงินคลองเตยเนี่ยปัจจุบันวัดเงินคลองเตยเนี่ยก็ไม่มีเหลืออยู่แล้วกลับกลายเป็นว่าเป็นที่ตั้งของ การท่าเรือแห่งประเทศไทย แล้วก็พระของวัดเงินคลองเตยเนี่ยนะแตกกรุเมื่อปี 2490 ใช่ไหม เอาข้อมูล ไปคิดพิจารณาคือมันจะสนุกอย่างนี้ มาหาข้อมูลแล้วก็มาประติดประต่อมา อะไรนะ มาพิจารณาถึง สถานการณ์ในอดีตเนี่ยอย่าง 2485 คุณรู้ไหมว่า มันเกิดน้ำท่วมในกรุงเทพตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงพฤศจิกายน3 เดือนน่ะ เรารู้ได้ยังไงเราก็ไปค้นจากหนังสือพิมพ์เก่าหนังสือพิมพ์สยามนิกรเก่าสมัยนั้นน่ะแล้วก็มีบทความของท่าน นายกท่านป.พิบูลสงครามนะครับซึ่งใช้นามปากกาในยุคนั้นว่า อะไรนะ สามัคคีชัย นะแล้วก็ได้ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์สยามนิกรในปี 2485 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเกิดอุทกภัยที่ พระนครและธนบุรีเห็นไหมพอเราศึกษาเราเรียนรู้เราก็ได้นู่นได้ต่อไป เห็นไหมทีนี้มาพูดถึงพระกุวัดเงินก่อนที่จะไปถึง บางขุนพรหมดีไหม ดี อ๋อเมื่อวานไม่ได้มาเพราะเมื่อวานนี้นั่งค้นข้อมูลเนี่ยแล้วมีเรื่องของอะไรอีกเรื่องของ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญวัดระฆังเนี่ยคนละคนกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญของวัด เทพศิรินทร์นะคนละคนกันนะเพื่อนๆแล้วที่สำคัญก็คือว่าสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญเนี่ยเป็นลูกศิษย์คนสุดท้ายของสมเด็จพระจารย์โตใช่ไหมครับแล้วก็เป็นอาจารย์ของหลวงปู่นาควัดระฆังใช่ไหมแล้ว พระเทพโมลีวัดสุทัศน์น่ะ ทำไม เราเรียกว่า สมเด็จ เจ้าคุณสุพจน์ใช่ไหมข้อมูลเนี้ยมันผิด จริงหรือเปล่าโอ้โหเห็นไหมพอค้นข้อมูลหาข้อมูลแล้วมันจะได้อะไรเยอะแล้วมันก็สนุกกับการที่มา รู้ไม่อยากรู้คนเดียวไงพอไม่อยากรู้คนเดียวก็มานั่งคุยมานั่งเหลามานั่งขยายใช่ไหมเพราะหลังจากที่เราได้ข้อมูลมาปุ๊บเรามาไปติดประต่อปุ๊บเรามาเจอพระปุ๊บใช่ไหมเอ๊ะพระแบบนี้หน้าตาแบบนี้ เฮ้ยเรามีนี่ อะ เนื้อหาเขาโอ้ เลยต้องมาเข้าถึง พระกุวัดเงินคลองเตยกันว่า วัดเงินคลองเตยกรุงเทพนั้นนะอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ได้เขียนบทความในสยามรัฐออนไลน์เมื่อวันที่2มิถุนายน 2563 ในคอลัมน์สยามรัฐพระเครื่องนะครับ ว่าไว้ พระกุวัดเงินคลองเตยกรุงเทพเป็นพระเครื่องที่ทรงพุทธคุณสูงและได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมาช้านาน ตั้งแต่อดีต แต่วัดเงินคลองเตย ซึ่งเป็นสถานที่ค้นพบในปัจจุบันนั้นไม่เห็นกันอีกแล้วเนื่องจากได้กลายเป็นที่ตั้งของการท่าเรือแห่งประเทศไทย เรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่ผู้เฒ่าผู้แก่คงจะไม่ทราบมาก่อนว่าบริเวณที่เป็นท่าเรือคลองเตยณปัจจุบันนั้นเคยเป็นที่ตั้งของวัดมาก่อนนะครับประวัติการสร้างหากเราพิจารณาตามเนื้อหามวลสารแล้วสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นพระที่สร้างขึ้นในราวรัชกาลที่ 4 หรือรัชกาลที่ 5 เพราะดูจากศิลปะสกุลช่างเป็นศิลปะสกุลช่างยุครัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งนักสะสมพระเครื่องรุ่นเก่าบางท่านเชื่อว่าน่าจะมีการสร้างถึง2ยุค2วาระ ด้วยเนื่องจากว่าขนาดและเนื้อหาของพระมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดโอ้นี่ก็เป็นตำนานนะใช่ไหม ในช่วงแรกที่มีการขุดค้นพบพระนั้นก็ไม่มีผู้ใดให้ความสนใจ เพราะ คนสมัยนั้นยังไม่สนใจใช่ไหมเรื่องพระเรื่องไอ้พระผงพระอะไรพวกนี้แต่ยังสนใจเรื่องของพระกรุโบราณพวกเนื้อชินเนื้อดินมากกว่านะครับ จนกระทั่งมาถึงช่วงสงครามอินโดจีน ราวพ.ศ. 2489 ถึง 2497 และสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเกิดขึ้นในปี 2484 ปรากฏว่ามีผู้คนที่ได้บูชาพระกรุวัดเงินคลองเตยไปนั้น ได้ประจักษ์ในพุทธคุณ แล้วจึงทำให้ พระกรุวัดเงินคลองเตยเป็นที่นิยม หาเพื่อสะสมกันอย่างกว้างขวางจวบจนมาถึงปัจจุบันนี้ โดยเฉพาะพระที่มีความสมบูรณ์จะค่อนข้าง ราคาสูงเพราะเป็นพระที่หายาก โอ้โหพูดถึงราคากูมีมึงซื้อไหมมึงซื้อไหมซื้อเท่าไหร่ คือ น่าเบื่อนะ คือถ้าคุณมีพระ คุณอยากจะขายคุณต้องรู้ว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรความเก่าของเขาแท้ไม่แท้อย่างไรแล้วก็ต้องตั้งราคาที่จะขาย เพราะว่าพระเครื่องไม่มีราคากลางนะครับ โอเคตอนต่อมา การค้นพบพระกรุวัดเงินคลองเตยนั้นอาจารย์รามได้ เขียนไว้ว่าถูกพบครั้งแรกในปี 2490 ฟังนะพบครั้งแรกในปี 2490 ช่วงสงครามอินโดจีน 2489 ถึง 2497 มันสอดคล้องไงประวัติศาสตร์นี้มันสอดคล้องกันดังนั้นจึงทำให้เรา สามารถที่จะรับรู้แล้วก็ ติดตามเรื่องราวของเขาต่อไปได้ว่าการขุดพบนั้นเกิดจากการรื้อถอนพระเจดีย์ในช่วงที่ทำการเวนคืนพื้นที่ ได้ค้นพบพระผงพิมพ์ต่างๆถูกบรรจุอยู่ในพระเจดีย์ พระทั้งหมดเนี่ยถูกบรรจุอยู่ในพระเจดีย์แต่ไม่รู้ว่าบรรจุในอะไรยังไงภาชนะเป็นยังไงหรือว่าวางยังไงนะเพราะว่าไม่มีใครถ่ายรูปมาให้ดูแล้วก็ไม่มี ภาพถ่ายว่าใครเป็นคน ทำพิธีพุทธาภิเษกเนาะแต่เรารู้ว่าเป็นพระที่มาจากเจดีย์ที่เขา เวนคืนที่แล้วก็ทำลายเจดีย์ออกไปนะครับเนื้อหามวลสารของพระส่วนใหญ่ที่พบเป็นพระเนื้อผงผสมว่านผสมเกสรดอกไม้ซึ่งจะมีวรรณะออกสีขาว ยกเว้นพิมพ์พระปิดตาจะเป็นเนื้อผงผสมใบลานมีวรรณะออกไปทางน้ำตาลปนดำและสามารถแบ่งออกได้สองลักษณะก็คือพระเนื้อแกร่งและพระเนื้อแก่ปูน ซึ่งพระที่พบนั้นมีทั้งหมดประมาณมากกว่า50พิมพ์ นะครับ คำว่าพระเนื้อแกร่งในภาษาของ นักเลงพระจะเรียกว่าเป็นพระเนื้อจัดมีความแกร่งแน่น หนึกนุ่ม ผิวขององค์พระจะมีลักษณะคล้ายกับ พระสมเด็จ วัดบางขุนพรหมกุเก่า ทีนี้เราก็นึกเนี่ยเอ๊ะ ถ้ามีลักษณะคล้ายมีสูตรเนื้อการสร้างที่คล้าย แล้วคุณคิดว่าพระกรุวัดเงินคลองเตย จะ เป็นไปได้ไหม ที่เป็นพระของวัดระฆังของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีเนี่ย พอผมได้เห็นองค์นี้เนี่ย ผมรู้เลยว่าเนื้อหามวลสารสูตรเขาเนี่ย มันเป็นสูตรเดียวกัน ใช่ไหมเห็นไหมถ้าคุณไม่มีสารตั้งต้นเป็นสมเด็จหลวงปู่นาค95คุณจะไม่มีทางสืบเสาะค้นหา แต่มันมี ไอคนที่เนรคุณ วงการพระเครื่อง ที่มาตีว่าเก๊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 เพื่ออะไรเก๊เพื่อที่จะทำลายของแท้ออกไป คือ ในใจมันน่ะไม่ได้คิดหรอกว่าการพูดว่าเก๊เก๊เก๊เนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรยังไงใช่ไหมเพราะว่าถ้ามันพูดเก๊ปุ๊บเก๊มาเป็นร้อยปีปุ๊บเนี่ยมันทำลายพระวัดระฆังที่มีมาก่อน 2,500 หมดไปเลย ใช่ไหมเนี่ย คุณเห็นไหมว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากความปากพร่อยของไอ้กระเพาะปลากับไอ้บางแคเนี่ย นะมันได้ทำลาย ของที่ทรงคุณค่านะครับคือ อาจารย์ศิลป์พิรศรีตอนที่ท่านมาประเทศไทยครั้งแรกเนี่ยแล้วได้ตามร่วมเสด็จกับรัชกาลที่ 6 ขึ้นไปดูพวกโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆตามหัวเมืองฝ่ายเหนือ ได้พบ พระพุทธรูปลีลานะฮะพระอัฏฐารสนะครับแล้วท่านก็ได้ลำพึงลำพันออกมาว่า สยามนี่นะ เป็นประเทศที่มีความเจริญรุ่งเรืองทางวัฒนธรรมทางประติมากรรมนะเป็นแหล่งอารยธรรมชั้นยอดของโลกแล้วเราเนี่ยจะมาสอนอะไรให้กับคนสยาม นี่แหละเห็นไหมเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปปางลีลาพระอัฏฐารสพวกนี้เนี่ยคุณจะเห็นเลยว่าเป็น signature เลยนะของพระพุทธรูป ที่สวยงามที่สุดของไทยเป็นประติมากรรมที่ โอ้ คือผมเป็นคนที่หลงไหลในประวัติศาสตร์หลงไหลในเรื่องของ โบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆนะแล้วพอมันได้เจอไอ้ข้อมูลต่างๆที่มัน มันทำให้เรารู้สึก รักแล้วรู้สึก ภูมิใจอะนะที่จะนำเสนอที่จะเผยแพร่ข้อเท็จจริงเนี่ยให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบอีกมันมีเกร็ดประวัติศาสตร์อีกเยอะมากมายนะครับที่ผมค้นมาแล้วอยากจะมาเผยแพร่ เนี่ยนะฮะเอาเป็นว่า พระเนื้อ แกร่ง ของกุวัดเงินคลองเตยเนี่ยจะมีเนื้อหาคล้ายคลึงกับพระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่า เพราะ มีปรากฏรอยลานเป็นตัวหนอนด้น นะครับส่วนพระเนื้อแก่ปูนเนื้อหาขององค์พระจะฟามนะครับค่อนข้างขาว มีการเกาะตัวของเนื้อมวลสารไม่แน่นเหมือนแบบแรกที่เป็นเนื้อแกร่ง แต่เพราะเนื่องจากว่ามีตัวประสานน้อย ทำให้พระมีลักษณะร่วนแห้งน้ำหนักเบาหลุดล่อนได้ง่ายนะครับ พิมพ์พระที่มีคนรู้จักมากที่สุดของกุวัดเงินคลองเตยก็ได้แก่พิมพ์พระสังกัจจายที่มีด้วยกันอยู่สองพิมพ์นั่นก็คือพิมพ์มีหูและพิมพ์ไม่มีหูพุทธลักษณะเนี่ยจะคล้ายกัน นะครับจะคล้ายกันแบบนี้ เห็นนะ พระวัดเงินคลองเตยจะมีลักษณะอย่างเงี้ยจะต่างกันก็คือว่าพิมพ์มีหูเนี่ยก็จะมีหูปรากฏขึ้นมาใช่ไหมแล้ว ในบทความของอาจารย์ รามบอกไว้ว่าพิมพ์มีหู จะมีมูลค่าราคาแพงกว่าพิมพ์ไม่มีหูแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็หายากทั้งสองพิมพ์ ส่วนทางด้านพุทธคุณนั้น มีพุทธคุณเด่นชัดทางด้านโชคลาภและเมตตามหานิยมเป็นอย่างยิ่งจนมีคำกล่าวว่าแขวนพระวัดเงินไม่ต้องกลัวจนเงิน และนอกจากนี้ จากประสบการณ์ของผู้ที่ใช้พระในช่วงสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองก็ได้ทราบกันดีว่าเป็นพระที่ช่วยในเรื่องของความแคล้วคลาดนี่อันตรายอีกด้วย เมื่อเราพิจารณาถึงพระที่ถูกบรรจุในพระเจดีย์ก็จะปรากฏว่ามีคราบกรุ มีคราบกรุ จะปรากฏอยู่ทั่วทั้งองค์หรือบางส่วน นี่นะ โอ้ อันนี้เป็นพิมพ์พระประธาน และบางจุดจะปะทุฟูตัวออก ส่วนองค์ที่อยู่ใต้ๆองค์พระจะดูสะอาดมีคราบกุจับน้อยบางองค์แทบจะไม่มีคราบกุเลยก็เป็นไปได้ปัจจุบันพระแท้ๆหายากครับ นะ นี่พิมพ์พระประธานเห็นไหม เราไม่รู้แต่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันมีเราสืบค้นมา คัดลอกนะครับแล้วก็ทำการเปรียบเทียบข้อมูลจากแหล่งต่างๆบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าข้อมูลนั้นน่ะ มันเอามาจากสำนักเดียวที่เดียวกัน ดังนั้น อะไรที่ไหนที่เป็นแหล่งกำเนิดของข้อมูลแล้วก็สืบค้นไปเมื่อได้ข้อมูลอย่างนี้มาเป็นปฐมภูมิแล้ว ถ้าเราไม่มีของจริงแบบนี้ไว้ดูไว้เปรียบเทียบเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าเอ๊ะ อย่างเนี้ย เราจะไปเทียบกับอะไรใช่ไหม เนี่ย เรามีหลังตราแผ่นดิน ใช่ไหมเรารู้ว่าเนี่ย2495เนื้อหาสูตรวัดระฆังเป็นแบบนี้ ถ้าเรา ไม่มีตัวนี้เป็นตัวเทียบเราจะไม่รู้เลยว่าเนื้อหาของเขาเนี่ยนะ เห็นไหมเนื้อหาความเก่าของเขาเนี่ยความหนึกของเขาเนี่ยมันต่างกัน นะแล้วเพื่อนๆจะเรียนรู้ได้ยังไงอะครับว่า สูตรเนื้อแบบนี้มันเก่ากว่า สูตรเนื้อแบบนี้เขาสร้างในช่วงไหนยังไงใช่ไหมคือประสบการณ์มันต้องเกิดจากการเรียนรู้และได้เห็นของจริงถ้าคุณไม่เห็นของจริงคุณก็จะต้อง ถูกไอ้กระเพาะปลากับไอ้บางแค มันหลอกมันแหกตาคุณ นะคุณเห็นไหมหน้าพระมันตอนเนี้ยโอ้โหพี่พระหลุดเอามาให้ดูเดี๋ยวนี้มันไม่เล่นพิมพ์พระแล้ว มันเล่นบอกว่าถ้าเป็นพระแบบนี้นี่มันรับซื้อ2 ล้าน2 ล้านเห็นไหมคุณดูดิ ทั้งที่ ตอนที่เจภูมิพาพ่อไปหามันน่ะโอ้โหพิมพ์ไม่ใช่เก๋เก๋เก๋ คือ นะพลิกลิ้นกลับลิ้น เพราะแม่งรวยไง รวยเพราะอะไรเพราะแม่งฟอกเงินไง ใช่ไหมทำไมไม่มีใครบอกอ่ะเพราะพี่พระรวยเพราะพี่เขาฟอกเงินมาได้อ่ะ คือขายพระมันไม่มีทางรวยเป็นร้อยล้านพันล้านหรอก ใช่ไหมร้อยล้านพันล้านเนี่ยใครที่มันจะรวยร้อยล้านพันล้านจากการขายพระ ยกมาให้ดูหน่อยดิ ใช่ไหม ทีนี้ เรามาต่อเรื่องของพระสมเด็จกุบังขุนพรหมนะกุบังขุนพรหมเนี่ยเพราะมันอ้างอิงมาทุกเรื่องราวเนี่ยในประวัติศาสตร์เนี่ยมันจะสอดคล้องเชื่อมโยงกัน อย่างกรณีการสร้างพระชินราชอินโดจีน 2485 ไม่มีการบันทึกไว้ว่ามีการสร้างพระสมเด็จอินโดจีน แต่ทำไมเราจึงรู้ว่าพระสมเด็จอินโดจีน2485นั้นมี ใช่ไหม เห็นไหม เพราะว่า ไอ้พวกคนขายพระเนี่ย มันต้องการทำลายตัวนี้ไปไง พอมันต้องการทำลายตัวนี้ไปมันก็ไม่อยากให้ข้อมูลชัดเจนอย่างที่จะบอกก็คือว่า ประวัติของพระเทพโมลีเนี่ยเพื่อนๆไปหาดูได้เลยใน วัดสุทัศน์ ในประวัติของวัดสุทัศน์ ORG เว็บไซต์วัดสุทัศน์ ORG แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าพ.ศ. 2485 นะครับ เจ้าคุณสุพจน์ ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเจ้าคุณ ตอนนั้นน่ะ อายุ 14 ปี แล้วท่าน จะไปร่วมพิธีพุทธาภิเษกพระสมเด็จอินโดจีนหรือว่าพิธีพุทธาภิเษกพระพุทธชินราชอินโดจีนได้อย่างไร ใช่ไหมเพราะในประวัติของวัดสุทัศน์บ่งไว้ว่าหลวงพ่อพระมงคลเทพโมลีเกิดเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2471 2471 ถึง 2485 ก็แค่ 14 ปี 14 ปีนี้เป็นแค่เณร นะเป็นแค่เณรท่านมาได้ตำแหน่งเป็นพระครูพุทธมนต์วราจารย์ ในปี 2505 นะเห็นไหมเพราะฉะนั้น ใครที่บอกว่าพระสมเด็จเจ้าคุณสุพจน์ กับพระสมเด็จอินโดจีนอันเดียวกันอันเดียวกัน เห็นไหมข้อมูลเนี้ย มันไม่ใช่แล้วมันผิดไปแล้วเพราะว่าไทม์ไลน์มันไม่ได้พอไทม์ไลน์มันไม่ได้เนี่ยคุณก็ต้องกลับมาว่าสูตรการสร้างของพระสมเด็จอินโดจีน2485นั้นน่ะ มันละม้ายคล้ายกับสูตรการสร้างของวัดระฆัง ใช่ไหม มันละม้ายคล้ายกับของวัดระฆังแล้ววัดระฆัง2485คนที่จะทำพระนั้นได้มีใคร เพราะ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญเนี่ยท่านมรณภาพในปี 2470 แล้ว 2470 ถึง 2515 ใครเป็นเจ้าอาวาสแล้วใครที่เรียนรู้สูตรการสร้างพระมาแล้วเห็นไหมพอนั่นเสร็จคุณก็จะรู้เลยว่า วัดปากน้ำได้สูตรการสร้างพระผงของขวัญมาจาก ใคร มาจากหลวงปู่อ้นใช่ไหมก็เป็นสูตรเดียวกันเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสูตรพระสูตรการสร้างเนื้อหาพระเนี่ยจะบ่งบอกแต่ความเก่าเนี่ยสิมันจะทำให้เราแยกได้ว่ามันอยู่ในยุคช่วงไหนช่วงไหนอย่างกุวัด เงินคลองเตยเนี่ย มีการสร้างมาก่อน 2490 แน่ๆเพราะ 2490 มีการ ปรับปรุงพื้นที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เอ๊ะใช่ไหมคุณเริ่มเก็ตแล้วใช่ไหมว่าอ๋อ เราฟังนิทานมามากแต่เมื่อไหร่ถ้าเราลงมือทำลงมือค้นข้อมูลเนี่ยเราก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเราก็จะกลายเป็นนักวิชาการพระเครื่อง ใช่ไหมเราไม่ได้คนขายพระโอ้โอ ไม่มีดาว โอ้ไม่มีดาวมาวันนี้ก็เรื่องบางขุนพรหม คงไม่ต้องคุยกันละ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีบทความบันทึกของตียัมปวายแล้วก็มีบอกว่าพระชุดที่ได้มาจากวัด บางขุนพรหมนี่นะหลังจากเอาออกมาเนี่ยเท่าไหร่นะ33 ลัง 33 ลัง มีพระออกมาให้บูชา 2,000 เท่าไหร่องค์นะ 2,950 องค์ โอเคพอละวันนี้ มันไม่มีใครช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนน่ะใช่ไหมของฟรีไม่มีในโลก วันนี้ เอาคร่าวๆแค่นี้ ดาวไม่มีหมดหมดหมด จบ bye bye ลาก่อน ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลย
กดไลค์ใช่กดแชร์
กด Subscribe
และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ